มาในส่วนของช่วงนี้หลายคนนะคะ ก็กำลังมองหากระเช้าปีใหม่ แต่จะ
แน่นอน
เลือกอย่างไรนะคะ ที่จะได้ของที่ดีและมีคุณภาพนะคะ
ค่ะ
ทางด้านสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็ได้ร่วมกับสคบจังหวัดสงขลาก็ลงพื้นที่ในการสุ่มตรวจการจำหน่ายกระเช้าปีใหม่นะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค แนะนะคะ ประชาชนเลือกซื้อสินค้าที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพค่ะ เภสัชกรหญิงวิไลวรรณสาคริน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะ พร้อมด้วยคณะทำงานตรวจสอบ โฆษณาสินค้าและบริการ และการจำหน่ายกระเช้าปีใหม่ประจำปี 2566 และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้ลงพื้นที่ตรวจกระเช้าของขวัญปีใหม่ ที่วางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้า และซูเปอร์มาร์เก็ตในเขตพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ประกอบด้วยห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสห้างสรรพสินค้าแมคโคร และศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลากล่าวว่า กฎหมายได้มีการกำหนดให้มีการแสดงฉลากสินค้าที่จัดรวมกันในภาชนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเช้า ตะกร้า กล่องถุง หรือภาชนะใดก็ตาม ต้องระบุรายการสินค้า วันเดือนปีที่หมดอายุ ไม่อนุญาตให้นำบุหรี่สุรา หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใส่ในกระเช้า ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์และได้มาตรฐานที่กำหนดค่ะ
ส่วนประชาชนที่มาเลือกซื้อกระเช้าของขวัญปีใหม่ก็ขอให้สังเกตสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ หรือว่า Healthy Earth Choice นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ลดหวานมันเค็ม และช่วยให้ผู้บริโภคทราบว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆมีปริมาณน้ำตาล ไขมัน โซเดียม หรือสารอื่นๆ อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เลือกกระเช้าที่อยู่ในสภาพดี มีการแสดงรายการสินค้าและรายละเอียดต่างๆ ส่วนอาหารกระป๋องค่ะ ก็ให้สังเกตลักษณะของกระป๋องเนี่ยต้องไม่บุบหรือโป่งพอง ไม่มีรอยรั่ว แล้วก็ไม่เป็นสนิม ที่สำคัญต้องมีเลขอย.ชื่อและที่ตั้งผู้ผลิต ผู้นำเข้า วันเดือนปีที่หมดอายุเป็นต้น ทั้งนี้หากประชาชนพบเห็นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไม่ได้คุณภาพ และไม่แสดงสลากสินค้าเอาเปรียบผู้บริโภค ก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนสคบ 1166 นั่นเองค่ะ ถ้าไม่มีรายการแสดงอยู่บนกระเช้า
ค่ะ ว่า
ไม่ต้องซื้อ
ทางเลือกสุขภาพใช่ไหมที่เขาบอกเป็นสัญลักษณ์
ใช่ ต้องมีแล้วก็ต้องดูกระเช้าด้วยว่าถ้าเกิดมีอาหารที่เป็นกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะ
<chuckles> ค่ะ
ต้องไม่บุบไม่โป่งพองไม่มีรอยรั่ว
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญต้องไม่มีสนิม
ใช่แล้วก็บุหรี่แล้วก็แอลกอฮอล์ต่างๆต้องงดนะคะให้เท่ากับแช่งใช่ไหม <chuckles>
ถูก ก็ให้ของที่มีสุขภาพดีดีกว่านะคะ
ใช่